สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยของวันที่ 9 เดือน 8 2564 มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมอีกตามเคยเนาะจ้าแต่ก่อนสิไปรับชม นอยรวม4นอยของวันที่ 9 เดือน 8เฮาก็มาเบิ่งผลสรุปนอยมัดรวม4นอยของวันที่ 8 เดือน 8 2564 กันก่อนนะจ๊ะเนาะว่าน้องจอยให้ตัวใดไปแน่จ้ะ นอยเฉพาะกิจเนาะจ้ะเนาะนอยเฉพาะกิจนี่556 74จ้ะพี่น้องจ้า556 74 74นี่น้องจอยเข่าเต็มเต็มเลยเนาะจ้ะเนาะนอยเฉพาะกิจจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะน้องจอยเข่านอยเฉพาะกิจเต็มเต็มจ้า74นี่เลยจ้า ส่วน556เนาะจ้ะเนาะ556นี่น้องจอยกับเข่าตัวเด่นจ้าพี่น้องจ้า เข่าตัวเด่น5วิ่งรูด5เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าโอ้พิเศษเนาะจ้ะเนาะน้อยพิเศษออก043 09 043 09น้องจอยกับมาเข่าตัวเด่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยเข่าตัวเด่นจ้า แล้วก็วิ่งรูด3เนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวเจาะนี่น้องจอยรุดไปจ้ะพี่น้องจ้าน้องจอยบ่มีเลยเนาะจ้ะเนาะนี่น้อยปกตินี่ออก115 33 115 33น้องจอยกับเข่าน้อยปกติจ้ะพี่น้องจ้า15เนาะจ้ะเนาะน้องจอยเข่าตัวกลับจ้ะ51จ้าพี่น้องจ้าเต็มเต็มเลยเนาะจ้ะเนาะทุกอย่างต้องไปกลับเด้อจ้ะพี่น้องจ้า น้องจอยเข้าน้อยปกติ15จ้า ทุกอย่างต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะ ส่วน33นี่33นี่น้องจอยก็ถือว่ารูดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยเจาะไป32เนาะน้องจอยเจาะไป32 37 36 39จ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งใน32โอ้ยเสียดไปแต้มเดียวเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า แต่ว่าน้องจอยก็มาเข่าตัวเด่นเนาะจ้ะเนาะเข่าตัวเด่น33วิ่งรูด3จ้าถ้าเกิดว่าไซรูดไซวิ่งนี่ก็อาจสิได้เต็มๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าน้องจอยให้ รูดวิ่ง3กับ5เนาะจ้ะเนาะน้องจอยเจาะบ่เข่าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้านี่ก็ถือว่ารูดไปจ้ะไซรูดไซวิ่งเนี่ยอาจสิได้เต็มๆเนาะจ้ะเนาะ VIP นี่749เนาะจ้ะเนาะ74913 74913จ้ะพี่น้องจ้ะ น้องจอยก็ถือว่ารูดไปเนาะจ้ะเนาะมาเข้าตัวเด่น เด่น7ฟัน7เนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวจอนี่ก็ถือว่ารูดไปจ้ะพี่น้องจ้านี่ก็ขอโทษขอไปเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาสรุปกันแบบง่ายๆเนาะจ้ะเนาะน้องจอยเข่าเด่น5เด่น3เด่น7ฟัน7ส่วนวิ่งลูดกับวิ่งลูด3 5เนาะจ้ะเนาะสายลูดสายวิ่งเนี่ยอาจสิได้เต็มๆเนาะจ้ะเนาะ3 3จ้ะ แล้วก็มาเข่า น้อยแล้วก็มาเข่าน้อยปกติเนาะจ้ะเนาะ15จ้าน้องจอยเข่า51เนาะจ้ะเนาะตัวกลับจ้ะพี่น้องจ้ะไอ้ทุกอย่างต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาเข่าน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้ะเนาะ74จ้ะพี่น้องจ้ะ74นี่ถือว่าน้องจอยเข่า เต็มเต็มเลยเนาะจ้ะเนาะ74น้องจอยกับเข่า2น้อยเนาะจ้ะเนาะก็คือน้อยปกติ15 51ของน้องจอยเข่าตัวกลับเนาะจ้ะเนาะแล้วก็74เต็มเต็มค่ะพี่น้องจ้า74เป็นน้อย เฉพาะกิจเนาะจ้ะเนาะเข่าเต็มเต็มเลยจ้าส่วน33นี่ถือว่ารูดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าสายรูดสายวิ่งนี่อาจสิได้เต็มเต็มเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าน้องจอยเจาะบ่เข่าจ้ะน้องจอยก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนเนาะค่ะเนาะที่มีโชคมีลาภจ้าขอให้เฮงๆปังๆตลอดไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกัน น้อยมัดรวม4น้อยของวันที่9กันเลยจ้า วันที่9เดือน8 2564ฮานอยมัดรวม4น้อยแต่ก่อนสิไปรับชมกับมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำแนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าปรับปนกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น น้อยรวม4น้อยน้องจอยมีตัวเด่นอยู่3ตัวจ้าเหมือนนี้3ตัวคือเก่าเลยจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิกตัวเด่นกันจ้ะ ตัวเด่นกับซิมี เด่น7จ้าเด่น7อีกคือเก่าจ้ะเมื่อนี้4 1จ้าเด่น7เด่น4เด่น1เนาะจ้ะเนาะ ฟัน1จ้าส่วนตัววิ่งตัวลูดกับซิมี4 7จ้า ตัววิ่งตัวลูดกับซิมี4กับ7เนาะจ้ะเนาะ71 73 75 78 42 43 46 49จ้า ส่วนลักหนึ่งกับสิมี12 14 16 19จ้าโอ้ยห่างกันหลาย19เนาะจ้ะเนาะตัวเน้นก็สิมี หลัก7ก็สิมี73เด่น4ก็สิมี42ส่วนเด่น1ก็สิมี19จ้าพี่น้องจ้า นี่คือตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นไว้ให้ก็เบิ่ง ตัวอื่นได้เนาะจ้ะเนาะเบิ่งคู่อื่นได้ค่ะแนวทางก็สิมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าปะปนกันไปจ้ารับชมเพื่อความบันเทิงเนาะจ้าใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำคลิปวิดีโอใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้น้องจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า